เข้าสู่บทความพิเศษจากช่อง Chip and Rip ที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยและหรูหราที่สุดแห่งยุคอย่าง สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max รถกระบะที่ไม่เพียงแต่เน้นความแข็งแรงและความทนทานเท่านั้น แต่ยังเติมเต็มด้วยความหรูหราเทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับพรีเมียมเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานในทุกรูปแบบตั้งแต่การใช้งานในชีวิตประจำวันการเดินทางท่องเที่ยวไปจนถึงการบรรทุกงานหนักก็สามารถทำได้อย่างไร้ที่ติ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก isuzu ได้ทำการปรับดีไซน์ของ d-max ให้มีความทันสมัยและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากขึ้นภายใต้แนวคิดที่เน้นความหรูหราและความสปอร์ตไปพร้อมๆกันกระจังหน้าถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นตกแต่งด้วยโครเมียมผสมผสานกับเส้นสายที่เฉียบคมทำให้ดูทรงพลังไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่แบบแมทริกให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนขณะเดียวกันไฟ ดี อาร์ แอล แบบ Daytime Running Light ยังช่วยเพิ่มความหรูหราและความปลอดภัยไปพร้อมๆกัน เมื่อมองด้านข้างจะสังเกตเห็นเส้นสายตัวถังที่ถูกออกแบบให้ไหลลื่นแต่แข็งแรงบ่งบอกถึงความทนทานและความสปอร์ตในเวลาเดียวกันซุ้มล้อถูกขยายให้ดูแข็งแกร่งพร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่เน้นความหรูหราและความดุดันด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายเลดดีไซน์แบบ สาม ดี ที่ทันสมัยและสะท้อนความเรียบหรูท้ายกระบะถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้นพร้อมระบบเปิดปิดแบบ soft touch ที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกถึงความสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max นับว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญที่สุดเพราะถูกปรับปรุงให้หรูหราใกล้เคียงรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูงรองรับการปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศภายในเบาะเพื่อความสบายในการเดินทางไกลแผงคอนโซลดีไซน์แบบโมเดิร์นพรีเมียมใช้วัสดุ soft touch เกรดสูงตกแต่งด้วยแถบอลูมิเนียมและไฟ ambient light ที่สร้างบรรยากาศภายในให้หรูหราทันสมัย ระบบ Infotainment จอทัชสกรีนขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ใช้ เอ ไอ รุ่นใหม่ทำงานได้อย่างแม่นยำหน้าจอผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายสไตล์เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้ขับนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทางเหมาะทั้งสำหรับการฟังเพลงและการดูหนังระหว่างการเดินทาง ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นตั้งแต่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังและแรงบิดสูงสำหรับการบรรทุกงานหนักไปจนถึงรุ่นไฮบริดดีเซลไฟฟ้าที่เน้นความประหยัดและลดการปล่อยมลพิษ และยังมีรุ่น อี วี หรือไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่กำลังอยู่ในการทดสอบเพื่อนำมาทำตลาดในบางประเทศจุดเด่นอยู่ที่ระบบช่วงล่างใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี multi-link ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแรงและความมั่นคงเอาไว้ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส Advanced Driver Assistance System ที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบตรวจจับจุดบอด กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์อัจฉริยะรอบตัวรถเพื่อให้ความมั่นใจในทุกการขับขี่ ในส่วนของราคา Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงสุดถึง หนึ่งล้านหกแสน บาทสำหรับรุ่นไฮบริดหรือรุ่นพรีเมียมที่มาพร้อมอุปกรณ์เต็มรูปแบบโดยราคาอาจแตกต่างกันตามเกรดและตัวเลือกของเครื่องยนต์รวมถึงออปชั่นภายในที่ผู้ใช้สามารถเลือกตกแต่งเพิ่มเติมได้ กล่าวได้ว่า สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max ไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับงานหนักอีกต่อไป แต่คือรถกระบะหรูที่สามารถใช้เป็นรถครอบครัวหรือรถสำหรับการเดินทางระยะไกลได้อย่างสบายพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยความหรูหราระดับ เอส ยู วี และสมรรถนะที่ ครบถ้วนทั้งความแรงความทนทานและความปลอดภัยใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบจบในคันเดียวรุ่นนี้ถือเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบเมื่อพูดถึง สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max สิ่งแรกที่หลายคนให้ความสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องของปรัชญาการออกแบบใหม่ที่ Isuzu ต้องการสื่อสารความเป็น รถกระบะหรูแห่งอนาคต มากกว่าแค่รถสำหรับการบรรทุกงานหนักแบบในอดีต D-Max รุ่นนี้ถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานได้อย่างครบวงจรตั้งแต่คนเมืองที่ต้องการรถครอบครัวหรูหราไปจนถึงเกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่ต้องการสมรรถนะแข็งแรงและใช้งานได้จริง มิติและดีไซน์ภายนอก ตัวถังของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าแต่ยังคงความคล่องตัวในการขับขี่ภายในเมืองความยาวทั้งหมดประมาณ ห้าจุดสาม เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร และความสูง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ทำให้มีบุคลิกที่ดูทรงพลังและน่าเกรงขามเส้นสายรอบคันถูกปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวพร้อมเพิ่มแอโรดินามิกให้ดีขึ้นส่งผลให้การวิ่งด้วยความเร็วสูงมีความนิ่งและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมเงางามสอดคล้องกับไฟหน้า แอล อี ดี Matrix แบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนและปรับมุมตามการเลี้ยวของพวงมาลัย ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางคืนได้ดีเยี่ยมด้านท้ายของรถยังมาพร้อมกันชนดีไซน์ใหม่ที่ผสานความดุดันและความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกัน ภายในห้องโดยสารที่หรูหรา ถ้าใครคิดว่ารถกระบะจะต้องมีห้องโดยสารเรียบง่ายเท่านั้น สองพันยี่สิบหก D-Max จะทำให้คุณต้องคิดใหม่เพราะภายในถูกออกแบบมาให้เทียบชั้นได้กับ เอส ยู วี หรูระดับแถวหน้าเบาะนั่งหนังแท้ Nappa Leather ตัดเย็บแบบ Diamond Stitch เพิ่มความหรูหราและความสบายรองรับระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะสำหรับสภาพอากาศต่างๆ คอนโซลหน้าถูกดีไซน์ให้ทันสมัยโดยใช้เส้นสายที่ละเอียดและเน้นการใช้งานที่ง่ายดายหน้าจอ Infotainment สิบสี่ นิ้วจัดวางอย่างลงตัวพร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัสและปุ่ม Physical สำหรับฟังก์ชันสำคัญเพื่อความปลอดภัยขณะขับขี่พวงมาลัยหุ้มหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ที่เพิ่มความสนุกในการขับ นอกจากนี้ระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารยังสามารถปรับสีได้กว่า หกสิบสี่ เฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศที่หรูหราหรือผ่อนคลายตามอารมณ์ของผู้ขับและผู้โดยสาร เทคโนโลยีและความสะดวกสบาย สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max มาพร้อมเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำหลายด้านไม่ว่าจะเป็นระบบ Head-Up Display ที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นบนกระจกบังลมหน้า ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่อง ยู เอส บี-C ที่รองรับการชาร์จความเร็วสูง และระบบ Wi-Fi Hotspot ที่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้หลายเครื่องพร้อมกัน ระบบ เอ ไอ Assistant ถูกพัฒนาให้ฉลาดยิ่งขึ้นสามารถสั่งงานด้วยเสียงทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเช่น การปรับอุณหภูมิเปิดเพลง หรือนำทางไปยังจุดหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สมรรถนะการขับขี่ ในด้านเครื่องยนต์ d-max สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายตัวเลือกสำหรับตลาดไทยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ตอบสนองได้อย่างทันใจทั้งบรรทุกหนักและการวิ่งทางไกล สำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดยังมีเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ที่เน้นประสิทธิภาพการใช้น้ำมันและลดการปล่อยคาร์บอนลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นเดิม ไฮไลท์สำคัญคือรุ่นไฮบริดดีเซลไฟฟ้าที่ผสานกำลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ได้ทั้งความแรงและความประหยัดในเวลาเดียวกัน และยังมีแผนเปิดตัวรุ่น อี วี หรือไฟฟ้าล้วนในบางตลาดเพื่อตอบโจทย์กระแสรถยนต์พลังงานสะอาดที่กำลังมาแรง ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Terrain Management System ปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนเช่นโคลนหิมะทรายหรือกรวด ระบบความปลอดภัยระดับสูง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่แข็งแรงแต่ยังปลอดภัยในระดับสากลเพราะมาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่ที่ใช้เรดาร์และกล้องความละเอียดสูงตรวจจับวัตถุรอบคันได้อย่างแม่นยำนอกจากระบบเบรกอัตโนมัติและควบคุมความเร็วแบบ Adaptive แล้วยังเพิ่มระบบช่วยเปลี่ยนเลน อัตโนมัติและระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับเพื่อลดความเสี่ยงอุบัติเหตุ โครงสร้างตัวถังใช้เหล็กความแข็งแรงสูงแบบ Ultra High Tensile Steel ที่เบาแต่ทนทานเพิ่มความปลอดภัยในการชนทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ประสบการณ์การขับขี่ หลายสื่อรถยนต์ที่ได้ทดลองขับรุ่นต้นแบบของ สองพันยี่สิบหก d-max ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันไม่เหมือนรถกระบะอีกต่อไป เพราะการขับขี่ให้ความนุ่มนวลเงียบและสบายคล้าย เอส ยู วี ระดับพรีเมียมระบบช่วงล่าง Multi-Link ที่ถูกปรับจูนใหม่ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยมเสียงรบกวนจากลมและยางถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัดทำให้ผู้โดยสารสามารถสนทนาหรือฟังเพลงได้อย่างสบายใจ ราคาและความคุ้มค่า แม้ว่าราคาของ d-max สองพันยี่สิบหก จะสูงขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนโดยเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งล้านหกแสน บาท แต่เมื่อพิจารณาจากออปชั่นสมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีที่ได้ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเพราะคุณกำลังได้รถกระบะที่ทำหน้าที่ได้หลายอย่างทั้งเป็นรถสำหรับงานธุรกิจรถครอบครัวและรถท่องเที่ยว